ใช่ฟันแท้จะขึ้นต้นด้วย1 2 3 4แต่ถ้า5 6 7 8อันนี้จะเป็นฟันโยก แต่อย่าไปกดริมฝีปากคนไข้หรือว่าเนื้อเยื่ออ่อนในช่องปากคนไข้นะไม่งั้นเขาจะเจ็บ